สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคือเก่านะครับเนาะครับผมวันนี้สวัสดีวันวันอะไรวันนี้ครับ วันเสาร์นะครับ วันหยุดวันหยุดนะครับ วันนี้จะไปเที่ยวกันนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ปาจีนนะครับ พี่น้องเนาะขึ้นมาอยู่ปาจีนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับนี่ครับได้แม่เฒ่าเพิ่นขึ้นมาอยู่น้ำครับ เพิ่นขึ้นมาดูแลน้ำเพิ่นมีปัญหากับสุขภาพอยู่นะครับ หมอนัดผ่าตัดเดือนตุลาคมนะครับสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ยังดูแลสุขภาพอยู่นะครับ เพิ่นก็ยังเจ็บท้องเจ็บกันอยู่เนาะขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับและติดตามข่าวๆนะครับ นี่ <laughs> เราอยากหัวครับสัมภาษณ์หน่อยจะไปเที่ยวครับวันนี้คุณแม่ เออ
เออไปเที่ยว
ไปเที่ยว
จะไปทำบุญ
ไปทำบุญไปทำบุญไปไสเมื่อนี่สิไปไส
ทำบุญ ไปใส่
เอ้
วัดหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
ร้อน
ไปทำบุญก่อนผ่าตัด
อ๋อ
เออก็คน
หาเฮ็ดบุญหลายๆก่อน
หาเอ็ดบุญก่อน
อืม
ก่อนกลับไปผ่าตัด
ทาง บ่ได้ ปฏิบัติการ พ
อู๋อ
ดพูด
<laughs> ฟังเอาด้วยครับผมกับผมหูเรื่องคือกัน <laughs> เพิ่นตื่นมาจากโมงตื่นจากโมงครับ
โอ้
ตื่นมาแต่งตัวจากโมงสิไป ลูกหลานบ่ได้ตื่นอยู่
ก็ไป ไป เปิดทีวีละ
ฮะ <laughs> ตื่นแต่จากโมง
เปิดบัญชีละ
มันตื่นตั้งแต่ ตีห้าผู้บ่
อืม
เพิ่นตื่นแต่ตีห้าครับตอนนี้เก้าโมงครึ่ง <laughs> ยังไม่ไปอยู่ครับ เอ้แม่เฒ่าเพิ่นตื่นแต่เช้าครับ ตื่นมาเก้าโมงไอ้ลูกเขยบ่ได้ลุกอยู่ครับ ลูกเขยบ่ได้แต่งตัวอยู่ <laughs> อันนี้ครับที่เตรียมตัวไปพลครับไปหาเฮ็ดบุญนะครับพาเพิ่นไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อนนะครับมาว่าสิไปวัดโสธรกันนะครับจักคนสิหลายบ่หลายนะครับพี่น้อง ตอนนี้ตัวเล็กก็แต่งตัวอยู่นะครับ เด้อครับเดี๋ยวถ้าไปฮอตเดี๋ยวสิ เออเอาคลิปสวยๆมาฝากอีกเด้อครับ บ๊ายบายแม่ อ่าเดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับ